กูทนกับมึงมาตั้งหลายปีอะฮะถ้าไม่ใช่เพราะสมบัติบ้านมึงอะกูไม่ทนอยู่กับมึงหรอก
อีเลว เล่นละครเก่งจริงๆนะ ครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
พิมพ์เธอมาได้ยังไงอ่ะเธอตกหน้าผาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไอหมิงมันจะฆ่าฉัน เรื่องมันยาว
ใครมาเหรอ
พิมพ์เพราะแกคนเดียว
ฮัลโหล อะไรนะ เรื่องแค่นี้ยังจัดการไม่ได้เหรอ แค่เนี้ยแหละ เดี๋ยวฉันกลับไปจัดการเอง ทำงานไม่ได้เรื่อง แล้วนี่คุณจะพาฉันไปที่ไหนเนี่ย ทำไมยิ่งขับไปมันยิ่งดูทุรกันดารแบบนี้อ่ะ กลับเถอะ ฉันจะกลับไปทำงาน ที่แบบนี้ไม่เห็นมีอะไรน่าเที่ยวเลย
ที่แบบนี้ดีแล้ว ไม่มีคน ไม่มีกล้อง จะได้จัดฉากอุบัติเหตุไง
ฮะ คุณพูดอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าสะดวกจัดอุบัติเหตุไง นี่ จะไปไหนฮะ กูทนกับมึงมาตั้งหลายปีอะฮะถ้าไม่ใช่เพราะสมบัติบ้านมึงอะกูไม่ทนอยู่กับมึงหรอก
นี่คุณตื่นแล้วเหรอครับ
คุณ
แผลคุณยังบาดเจ็บอยู่เลย คุณนอนต่อเลยนะครับ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือบ้านผมเองครับ คุณวางใจได้นะครับ เดี๋ยวคุณพักฟื้นก่อนเดี๋ยวผมไปส่งคุณนะครับ
คุณเป็นใครอ่ะ คุณช่วยฉันมาเหรอ
คุณ คุณ คุณ
คุณหมิงคะ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการจัดฉากหรือว่าอุบัติเหตุคะ และศพภรรยาของคุณหายไปไหนคะ และคุณจะทำยังไงต่อจากนี้ล่ะคะ แล้วตำแหน่งผู้จัดการใครจะมาทำหน้าที่ แทนคะ คุณหมิงรบกวนตอบหน่อยนะคะ ค่ะคุณหมิงช่วยตอบหน่อยค่ะคุณหมิงคะ คุณหมิงคะคุณหมิง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาผม เราเพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่นานน่ะ ผมเสียใจมากๆ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พิมพ์ ถ้าคุณยังดูข่าวนี้อยู่ ผมอยากให้คุณกลับมาหาผมนะ คุณพิมพ์ คุณกลับมาหาผมเถอะนะ ผม ผมขอไม่ชี้แจงอะไรต่อแล้วนะครับ
คะคุณหมิงคะคุณหมิงคะแล้วอาเขตนี้จะให้ใครเป็นท่านประธานเหรอคะคุณหมิงคะคุณหมิงคะ
อีเลว เล่นละครเก่งจริงๆนะ ครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยอีกไว้แน่ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้ ดูไปดูมา ผู้ชายคนนี้ก็หน้าตาหล่อดีนะ แต่ฉันต้องไปแล้ว ถ้ามีวาสนาต่อกัน คงได้เจอกันอีกนะ บริษัทอาเขตมีเดีย บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า มาหาฉัน แล้วฉันจะตอบแทนคุณ
ฮัลโหลครับ
คุณชัยคะท่านประธานมีธุระด่วนให้คุณชัยรีบมาที่บริษัทหน่อยนะคะ
โอเคครับ
นิ่ม
พิมพ์เธอมาได้ยังไงอ่ะเธอตกหน้าผาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอหมิงมันจะฆ่าฉัน เรื่องมันยาว
คือ
ใครมาเหรอ พิมพ์ ไหนคุณมาได้ยังไงอ่ะ คุณตกเหวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าฉันตายอ่ะ ละครเรื่องนี้มันก็จบง่ายไปนะสิ เพื่อนที่ฉันรัก กับสามีที่วางแผนจะฆ่าฉัน
ที่รักที่รักพวกมันหลอกใช้ผม ผมไม่เคยคิดจะทำร้ายคุณเลยนะที่รักคุณอย่าเข้าใจผิดสิ
เข้าใจผิดเหรอ
พิมพ์ เราเป็นเพื่อนซีกันนะ เธอต้องเชื่อฉันนะ
ฉันเชื่อเฉพาะสิ่งที่ฉันเห็น เพราะแกไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นแหละ
เออ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ฉันจะไม่แก้ตัวอีก ใช่ ฉันเป็นชู้ผัวแกเอง ผัวแกไม่เคยรักแกเลย เขารักเพียงแต่ฉัน ถ้าแกไม่รวยอ่ะ แกคิดเหรอว่าพี่เขาจะแต่งงานกับคนอย่างแกอ่ะ
ได้ รักกันมากใช่ไหม งั้นก็รอลงนรกพร้อมกันเลยนะ
พิมพ์ระวัง
คุณ คุณเป็นอะไรมากไหมอะเจ็บหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไรมาก ที่นี่อันตราย เรารีบไปกันเถอะปะ
โอ้โห
อ๋อ
เจ็บมากไหมเนี่ย แล้วเมื่อกี้คุณไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ
ไหนคุณบอกว่ามีอะไรจะตอบแทนผมไง
ที่แท้ก็มาเอาเงินรางวัลนี่เอง
คือ คือผม
อะ ค่าตอบแทน หวังว่าคุณจะไม่ปฏิเสธนะ คุณช่วยฉันมาตั้งสองครั้งแล้วอะ ฉันอยากให้คุณเป็นผู้ช่วย คอยติดตามฉัน ว้าย คนมาเดินโป๊อะไรในบ้านเนี่ย
ก็นี่บ้านผมอะนี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
ดูดีๆ
อย่าอย่า
หุ่นก็ดีนะเนี่ย
อย่านะ
หน้าตาก็หล่ออะหน้าแดงทำไมคุณ ฉันไม่ทำอะไรคุณหรอกนะ รีบๆแต่งตัวแล้วก็ตามฉันมา ฉันจะออกไปธุระ
คุณชายคะ คุณชาย คุณชาย ท่านประธานให้คุณชายรีบกลับบ้านค่ะ
ไปบอกคุณพ่อว่าถ้าเกิดผมจะกลับบ้านอ่ะผมค่อยกลับ ตอนนี้ผมติดธุระ
คุณชายฮัลโหล ท่านประธานคะ คุณชายไม่ยอมกลับบ้านค่ะ คุณชายอยู่กับผู้หญิงคนไหนก็ไม่รู้อ่ะ ค่ะ ท่านประธาน
เป็นไรเหรอครับ นึกถึงเรื่องเก่าๆเหรอ ไม่เป็นไรนะ มันผ่านไปแล้ว เดี๋ยววันดีขึ้นเองล่ะ
คุณ ฉันนี่แย่มากเลยใช่ไหม คุณรู้ไหม ตั้งแต่เกิดมา ฉันไม่เคยได้รับความรักเลย แม้แต่พ่อกับแม่ฉัน พอฉันมีเพื่อน เพื่อนที่ฉันรักที่สุด เขาก็หักหลัง เป็นชู้กับสามีฉัน แล้วคนที่ฉันเพิ่งแต่งงานด้วย เขาก็วางแผนฆ่าฉัน ฉันไม่รู้ว่าโลกนี้ฉันจะไว้ใจใครได้อีก
ยังมีผมไง ที่เคียงข้างคุณ ปกป้องคุณ ไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณอีก
ฮัลโหล ว่าไงนะ ไอ้หมิงมันโอนหุ้นฉันออกหมดเลยเหรอ แล้วยังตัดฉันออกจากหุ้นส่วนอีกเหรอ
ได้เลยครับ ตกลงตามนี้นะครับ ผมรับรองว่าถ้าเราร่วมมือกันน่ะ ยังไงก็รวยแน่นอนครับ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยรปภรปภอยู่ไหน มาลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปสิ
นี่คุณจะเสียงดังเอะอะโวยวายทำไม กลัวคนอื่นเขาไม่รู้เหรอว่าเป็นคนเลว วางแผนฆ่าเมียตัวเอง เพื่อแย่งสมบัติแล้วก็บริษัทของฉัน คนอย่างแกนี่มันชั่วจริง
ที่รักจ๋า ไหนล่ะหลักฐาน เดี๋ยวจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะ
นี่คุณ
รปภ
คุณพี่ครับเชิญครับ
ปล่อย ฉันเป็นประธานบริษัทอาเขตมีเดีย อยากโดนไล่ออกหรือไง
ผม ประธานบริษัทอาเขตมีเดียคนใหม่ ส่วนคุณ คุณก็กลับบ้านไปซักผ้า และทำอาหารรอนะ
ใบหย่า เซ็นซะ
นี่คุณจะไล่ผมออกจากบ้านเหรอ น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ผมเป็นถึงประธานบริษัท คุณคิดว่าคนอย่างผมอ่ะควรเซ็นไหมล่ะ
แกนี่มันเลวจริงๆ
รปภ ลากมันออกไป
ไม่ต้อง ฉันเดินเองได้ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว บ้าน เพื่อน ความรัก ทำไมทุกคนต้องทำอย่างนี้กับฉันด้วยอ่ะ ฉันต้องเป็นฝ่ายแพ้จริงๆเหรอ นี่ฉันทำอะไรผิดไปขนาดนั้นเลยเหรอ
หยุดได้แล้วคุณเมามากแล้ว
คุณเป็นใคร มายุ่งกับฉันทำไม
กลับบ้านกับผมคุณเมามากแล้ว
ปล่อย คุณก็จะมาเยาะเย้ยฉันอีกคนใช่ไหม ที่ฉันโดนโกง โดนเพื่อนรักหักหลัง คุณบอกฉันสิ ฉันทำอะไรผิด ที่คุณเข้าใกล้ฉันอะก็เพราะเงินใช่ไหม เงินเงินเงิน ทุกคนก็เข้าใกล้ฉันเพราะเงินทั้งนั้น ไม่มีใครจริงใจกับฉันเลยสักคน
ไปเรากลับบ้านกันก่อน
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น คุณบอกสิ ว่าคุณรักฉัน คุณพูดสิ ว่าคุณรักฉันด้วยความจริงใจ
ใช่ผมรักคุณ
คุณจริงใจกับฉันใช่ไหม
ฮัลโหล ไปบอกพ่อผม ผมจะยอมสืบทอดตำแหน่ง แต่ช่วยผมเรื่องหนึ่ง ช่วยไปสืบข้อมูลของอาเขตมีเดียให้ผมหน่อยพิมพ์คุณพร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็อดีตผู้บริหารบอร์ดเก่านี่เอง แถมวันนี้พาเด็กใหม่มาซะด้วย คุณไม่เห็นหรือไง ว่ามีสิทธิ์แค่เข้าได้เฉพาะบอร์ดผู้บริหาร คนนอกอย่างแกไม่เกี่ยว
ปล่อยเขานะ
นี่ เรายังไม่ได้หย่ากันนะ คุณทำอะไรช่วยให้เกียรติหน่อยได้ไหม คนดูเราอยู่เยอะแยะ
เอามือสกปรกคุณออกไป
คุณไม่เห็นหรือไง งานนี้เต็มไปด้วยนักข่าวอะ ระวังตัวหน่อยสิ
คำพูดนี้อ่ะ ฉันต้องเป็นคนพูดมากกว่ามั้ง
คุณพิมพ์คะ คุณอย่าทำอะไรเกินไปหน่อยเลยนะ ไม่งั้นคุณได้เห็นดีแน่
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พิมพ์ ประธานบริษัท อาเขต มีเดียค่ะ
นี่น้องพิมพ์เกิดอุบัติเหตุตายไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ใช่ใช่ ภรรยาของคุณหมิงไง แล้วผู้ชายที่อยู่ข้างๆเขาอ่ะเป็นใครอ่ะเด็กใหม่หรือเปล่าเด็กของแน่เลยสงสารคุณหมิงจัง
ใช่ค่ะ ดิฉันภรรยาของประธานบริษัท อาเขต มีเดีย แต่งงานกันไปไม่ถึงเดือน ก็โดนวางแผนฆ่า
พี่หมิงคะ พี่มันกลับมาแล้วนะ ทีนี้พี่จะทำยังไงอะ ถ้าเกิดมันเอาเรื่องที่พี่วางแผนฆ่ามันไปเปิดโปงนะ ทุกอย่างที่พี่ได้ตอนเนี้ย พี่ต้องเสียมันไปหมดแน่ๆเลย
จะกลัวอะไร พี่วางแผนฆ่ามันครั้งแรกได้ ก็วางแผนฆ่ามันครั้งที่สองได้ พี่ไม่ปล่อยมันไว้หรอก
แล้วทำไมครั้งแรกมันถึงไม่ตายล่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ ก็มันตกเหวไปแล้วนี่ ผมไม่ได้ทำ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวผม ผมไม่ได้ทำ แก แกใช่ไหม แกเป็นคนหักหลังฉันใช่ไหม
ที่รัก ฉันทำตามที่คุณขอทุกอย่างแล้วนะ ทีเนี้ยคุณต้องทำตามสัญญานะ แต่งงานกับฉันนะ
ปล่อยมือสกปรกของคุณออกไป สัญญาอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่อง
นี่ คุณทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง ทำไม ทำไม
ปล่อยฉันนะ อีพิมพ์เพราะแกคนเดียว
แกกล้าตบฉันเหรอ
ที่รัก ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้วจริงๆ คุณยกโทษให้ผมนะที่รัก นะ ที่รัก
เก็บไปพูดกับตำรวจเถอะ
ผมผิดไปแล้วจริงๆที่รัก
คุณพิมพ์คะ คุณพิมพ์คะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ แล้วผู้ชายอยู่ข้างๆคุณพิมพ์นี่เป็นใครเหรอคะ คุณพิมพ์ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ ค่ะคุณพิมพ์คะ
ช่วยตอบหน่อยครับ
ค่ะ ผู้ชายข้างๆของพิมพ์นะคะ คือแฟนใหม่ของพิมพ์เองค่ะ เขาเป็นประธานบริษัทสกายมีเดียที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย ชื่อคุณคิวค่ะ